อ่า แล้วก็มาถึงช่วง challenge ละ อ่า ดูว่าที่เรียนไปเนี่ย อ่ะ เข้าใจบ้างเปล่า อ่า ทีนี้ อันนี้เรา select ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมต้องการ อ่า ชื่อของสัตว์ เอาแต่ name อย่างเดียว name เอาชื่อที่มันมี dog ไอ ดี เท่ากับ eight อ่า แบบนี้ dog ไอ ดี เท่ากับ eight อันนี้ dog ไอ ดี เป็นสี่ใช่ไหม age ก็เป็นสี่ด้วย อ่า เท่ากัน มีหนึ่งตัวแล้ว ชื่อไอ้ clean ต่อไป dog ไอ ดี เป็นเจ็ด age ก็เจ็ด อ่า ชื่อ แจ็ค อ่า พันไม่ต้องเอามา เอาแต่ชื่อ ใช่ ให้ select ชื่อสัตว์ที่มันมี dog ไอ ดี กับ age เท่ากัน อ่า ทุกคนพอแล้วก็ลองคิด แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองดูก่อน แล้วค่อยมาดูเฉลย อ่า แต่เดี๋ยวจะขอเฉลยเลย ก็ select อ่ะ เอาแต่ชื่อสัตว์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เอา name แล้วก็ from dog where where นี้ก็ง่ายมากเลย ก็เอาเอา dog ไอ ดี กับ age เท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ where ง่ายๆเลย dog ไอ ดี เท่ากับ age ใช้เท่ากับเดียวนะใน เอส คิว แอล อ่า แล้วก็ enter อ่ะ ก็จะออก name ก็คือ clean กับ Jack อ่ะ ตรงตามที่เราต้องการเลย clean อ่ะ สี่ Jack เจ็ด โอเค ตรงกันเป๊ะ